นี่ ฉันเจออะไรวะ ฉันเจอ ไมเคิล ไมเคิลคาย ตัวละร้อย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูเสื้อกันหนาวมือสองนะคะ คือตอนนี้ที่บ้านมันเริ่มหนาวละ สิบเอ็ดกว่าองศาละ มีหลายร้านเลย ที่วังสะพุงนะ ตรงข้ามเจ้าสัวซุปเปอร์สโตร์ เดี๋ยวไปดูกัน ฮัลโหล มีหมวกด้วยจ้า หมวกแบบว่า feel งานไปเมืองนอก เยอะมากนะ เสื้อยืด เต็มราว นู่น ยาวไปถึงตรงนู้นเลย โอ้โห ตัวละห้าสิบบาทอันนี้ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากนะ โอ้ อันนี้ร้อยยี่สิบ เป็น hoodie อ่ะ วันนี้เรามาหาสเวตเตอร์ โอ้ โอเวอร์โค้ท ดู ไปเที่ยวเกาหลี นี่นะ โอ้ย มันจะได้ไหมเนี่ย หาดูก่อน หนาวกี่วันไม่รู้ แต่มาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวแล้ว อืม โอ้ ขาวตัวนี้ แต่มันเปื้อนอะ ราคาอยู่ประมาณตัวละร้อย ตัวละห้าสิบ อันนี้ก็เก๋มากเลยนะ สีฟ้าเนี่ย ใส่ไปไหนวะ เกาหลีเกาใจ นี่ ตัวนี้น่าจะร้อยหนึ่งน่ารักนะ สีสันสดใส ขนมิ้งขนฟู โอ้ยตาย โอ้ ฝักนี้แพง สองร้อยห้าสิบ ก็แพงขึ้นมานะ นี่ ฉันเจออะไรวะ ฉันเจอ ไมเคิล ไมเคิลคาย ตัวละร้อย คือม่วงจี๊ดม่วงจาด สวยนะ เดรสก็มีนะจ๊ะ นี่ได้สามสิบห้าบาท โอ้โห โอ้โห นี่ เต็มเลย อือหือ ร้อยร้อยขึ้นจะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะ ขนมิงขนเฟอร์ นี่ผ้าดีนะ ร้อยห้าสิบ อือหือ นี่ ว้าย ชุดหมี มีชุดหมีชุดเด็กด้วยอ่ะ เนี่ย รอบแรกเราจะเดินดูก่อน มีกางเกงก็มี ตัวละร้อย หกสิบห้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลายร้านมาก คือมันเดินทะลุกันอะ รอบแรกเราเดินวนดูก่อน เดี๋ยว ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหน โอ้โค้ท ลูกค้าเยอะนะช่วงเนี้ย เพราะมันหนาว เมื่อคืนนี้ สิบสามองศา โอ้โห ตัวนี้มาแพงนะ สามร้อยห้าสิบนะจ๊ะ สีแดงแจ๊ดเลยอ่ะ เหลืองนี่ก็สวย ดูมินเนี่ยน มินเนี่ยน งานสามร้อยห้าสิบนี่เนี่ยน่าค่อนข้างใหม่นะ ดูสิ
ร้านเดียวกันนั่นแหละสามสิบห้าบาท เนี่ยก็ใส่มาใกล้กัน
อืม ยีน ตัวละร้อย กางเกงขาสั้น โอ้ย ว้าว เยอะมาก ตัวนี้ เดินดูอยู่ผ้าพันคอ สามห้า น่ารักนะ โคตรยาวเลยนะ นิ่ม โอ้ราวนี้แปดสิบห้า โอ้ มันเยอะไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาตัวไหนเลย โอ้ขนมิง โอ้ยฉันเหยียบเลย นี่มาสเวตเตอร์ขนมิง มีเอี่ยมนะ สามสิบห้าบาท ดูไหม หาดูไหม ทั้งแบบสั้นแบบยาว เยอะมาก อยู่นานแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้เลยอะ <laughs> ไม่พกไม่พรม อะไรก่อน ยังไม่ได้สักตัวเลยอะ อ่ะ หมวก ไหมพรม กองพนันถึงทึก ตายแล้วกู <laughs> เสื้อเด็ก ชุดนอนก็มีนะเนี่ย โอ้ ดูดิ ตัวละสามสิบห้าบาทเอง นี่ ซี ทู นอนสามสิบห้า ต้องไปเปลี่ยนหัวยางเอาอะ แต่ผ้ามันก็นิ่มดีนะ ดูลาย เดี๋ยวเปิดให้ดูที่ห้อง เฮ้อ จะซื้ออีกอยู่ไหม ว่าจะซื้ออีกอยู่นะ หาก่อน